สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรหมยุทธ์ Tv วันนี้พรหมยุทธ์ Tv จะมานำเสนอข้อมูลของตัวละครที่มีชื่อว่าเซวียนจื่อหรือว่าผู้อาวุโสเซวียนนั่นเองนะครับ ข้อมูลของตัวละครตัวนี้จะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันเลยครับเซวียนจื่อหรือว่าผู้อาวุโสเซวียนนะครับ ระดับพลังวิญญาณ 99 มีวงแหวนวิญญาณ 9 วงนะครับ ก็คือ 2 เหลือง 2 ม่วง 4 ดำ 1 แดงนะครับ วิญญาณยุทธคือเท่าเที่ยนะครับ หรือว่าเป็นบัวเทพเท่าเที่ยนั่นเองนะครับในอดีตของผู้อาวุโสเซวียนนะครับ ก็คือผู้อาวุโสเซวียนเนี่ยในอดีตเนี่ยเคยเป็นอัจฉริยะของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับ แต่เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบางอย่างเนี่ยจึงทำให้เขาเนี่ยมีปมในใจ แล้วก็ทำให้เขาโทษตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยตกต่ำลงนะครับ ก็คือเนื่องจากตอนที่เขาเนี่ยไปตามล่าหาสัตว์วิญญาณในป่านะครับทำให้เขาพบเจอกับสัตว์วิญญาณแสนปีนะครับ และนำความสูญเสียเนี่ยไปสู่สาวกของลานชั้นในเนี่ยถึง 8 คนนะครับทำให้มีคนรอดชีวิตได้เพียงแค่ 4 คนเท่านั้นนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยได้ครอบครองวงแหวนวิญญาณแสนปีนะ แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยจึงทำให้เขาเนี่ยโทษตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยตกต่ำลงนะครับ ก็คือสัมมาเลเทเมาอย่างที่เราเห็นในอนิเมะนั่นแหละครับผู้โสเชียนเนี่ยอายุเนี่ย200 ปีนะครับ เขาได้รับการช่วยเหลือจากยาลูกกรโชคลาภหยินหยางของฮั่วอีห้าวนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถทลายจากระดับ 98 เนี่ยสู่ระดับ 99 ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงระดับสเกลพลังของผู้อาวุโสเซวียนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผู้อาวุโสเซวียนนะครับก็คือพรหมยุทธ์ระดับ 99 นะครับวิญญาณยุทธก็คือเท่าเทียนะครับพลังโจมตีหลักๆนะครับก็คือมาจากร่างกายแล้วก็พลังกายภาพล้วนๆนะครับไม่ปรากฏนะครับว่ามีการใช้ทักษะวิญญาณในการต่อสู้นะครับผู้อาวุโสเซวียนนะก็คือมีกระดูกวิญญาณครบ 6 ชิ้นนะครับแล้วก็คาดการณ์จากวงแหวนนะครับว่าอาจจะมีกระดูกวิญญาณ 100,000 ปีเนี่ย1ชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงบทบาทของเซวียนจื่อกันนะครับว่าในภาคเนี่ยบทบาทของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับบทบาทของเซวียนจื่อในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับก็คือเซวียนจื่อเนี่ยสืบทอดตำแหน่งปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรเนี่ยต่อมาจากผู้อาวุโสมู่นะครับหลังจากที่ผู้อาวุโสมู่เนี่ยเสียชีวิตไปนะครับก็ยกตำแหน่งให้กับเซวียนจื่อนะครับมาเนี่ยหลังจากจบสงครามนะครับเซวียนจื่อเนี่ยก็มอบตำแหน่งให้กับเหยียนเส้าเจ๋อสืบทอดต่อนะครับต่อมานะครับหลังจากที่หัวอีห้าวเนี่ยก่อตั้งหอวิญญาณนะครับเซวียนจื่อเนี่ยก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้นำหอวิญญาณคนแรกของประวัติศาสตร์หอวิญญาณนะครับเซวียนจื่อนะครับมีลูกศิษย์1คนนะก็คือเซียวเซียวนะครับเรามาพูดถึงการต่อสู้ของเซวียนจื่อบ้างนะครับเซวียนจื่อเนี่ยเป็นผู้นำของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับในการยกทัพเนี่ยไปต่อต้านคลื่นสัตว์วิญญาณของตี้เถียนนะครับที่จะมาบุกทำลายเมืองสื่อไหลเคอร์นะครับแล้วก็เซวียนจื่อเนี่ยก็เหมือนจะเป็นองครักษ์ของฮั่วอีห้าวเลยนะเพราะว่าตอนที่ฮั่วอีห้าวจะมีอันตรายเนี่ยเซวียนจื่อเนี่ยจะโผล่มาปกป้องฮั่วอีห้าวเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่สำนักกายาเนี่ยจะมาพาตัวฮั่วอีห้าวไปนะครับเซวียนจื่อเนี่ยก็เป็นคนออกมารับหน้าแทนนะครับแล้วก็ดูอย่างตอนที่เหยียนเส้าเจ๋อเนี่ยไป พาตัวหุ้ยห้าวเนี่ยกลับมาจากการแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนสุริยันจันทรานะที่ถูกพรหมยุทธ์มังกรดำศักดิ์สิทธิ์นะครับมาขัดขวางไว้เนี่ยแม้ว่าการต่อสู้เนี่ยจะจบลงไปแล้วครับแต่ว่าเซวียนจื่อเนี่ยก็รีบมาเพื่อปกป้องห้วยอีห้าวเนี่ยนะครับหรืออย่างเช่นตอนที่ห้วยอีห้าวกับหวังตงเนี่ยโดนพรหมยุทธ์มดเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นสัตว์วิญญาณแปลงกายมาเนี่ยและถูกพรหมยุทธ์มดเนี่ยขู่นะครับผู้อาวุโสเซวียนเนี่ยก็โผล่มาแล้วก็อัดพรหมยุทธ์มดเนี่ยซะน่วมเลยนะครับแล้วก็บอกให้ไปขอโทษห้วยอีห้าวกับหวังตงนะครับก็บทบาทในเรื่องของผู้อาวุโสเซวียนเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยที่ผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับหรือถ้าหากท่านชอบหรือว่าถูกใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฮะ